PICKPACK สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้าน PICKPACK บรรจุภัณฑ์วันนี้นะครับผมมาอยู่ในหมวดของ Beauty and Health เป็นตัวนี้เลย มันคืออะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลย บรรจุภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมก็คือกระปุกครีมอะคริลิกนะครับ วัสดุด้านนอก อันนี้เป็นอะคริลิกนะครับอะคริลิกนี้เขาจะไม่ใช่บรรจุภัณฑ์ที่สัมผัสกับผลิตภัณฑ์โดยตรงนะครับ จะทำหน้าที่เป็นตัวเพิ่มความสวยงามและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผลิตภัณฑ์ ฝาด้านบน อันนี้จะมีแผ่นโฟม ไว้ป้องกันซึม เบ้าด้านในนะครับ วัสดุ PP นะครับ มาพร้อมกับฝาปิดเพื่อป้องกันไม่ให้ครีมมาเลอะด้านบนตรงนี้ ความพิเศษของกระปุกเขานะครับ เห็นทั่วๆไปก็อาจจะคิดว่าเป็นกระปุกธรรมดานะครับ แต่เขามาพร้อมกับฟังก์ชันตัวนี้เลย เฮ้ย มันคือช้อนนะครับผมช้อนไว้ตักครีมนะครับพฤติกรรมของผู้ใช้จะใช้นิ้วในการปาดนะครับผมแล้วก็นำมาทานะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ล้างมือนะครับ ควรจะใช้ช้อนหรือภาชนะอย่างอื่นแทนดีกว่านะครับ กับฝาอย่างนี้มันสะดวกสบายครับ ไม่ต้องพกพาเลย เพราะว่ามันติดมาในตัวอยู่แล้วนะครับ ใช้งานง่าย สามารถควบคุมปริมาณได้ง่ายกว่าใช้นิ้วด้วยนะครับผมใครสนใจนะครับ ก็ลองเข้ามาดูที่หน้าร้านของเราก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเข้ามาทาง Line แอดได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้มีสต็อกพร้อมขายนะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับที่ PICKPACK อย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ